ตัวอย่างหนังสุสานคนเป็น ตัวอย่างที่สองครับ ชมกันครับ
อุ้ย
<laughs>
ถ้าเห็นมากขึ้น
พี่ชีพค่ะ
อืม
ฮะ
ตกลงนี่เราไปไหนกันคะเนี่ย
เห็นไหม
พี่จะพารถไปที่
ดูก้อยดิ
ที่เราไม่ต้องแคร์สายตาใครเลยอะ
สวยนะเรื่องเนี้ย
คือบ้านไง เฮ้ย
เออ
แปลกๆนะ
ดูหลอนเนาะ
เออ
ที่นี่เหรอคะ
เออ
ที่นี่คือบ้านของเราไง
อ๋อ
ส่วนต้นลั่นทมต้นนี้ก็จะเป็นตัวแทนความรักของเรา
ต้องลำถม
บ้านเราจากมุมนี้สวยจังเลยค่ะ แต่มีต้นลั่นทมตั้งอยู่หน้าบ้านไม่มงคลเลย
ไม่มงคลเลย
เอ อ ไม่มงคลเลย ไม่เคยดู
มือมาชัวร์
ในละคร
อ่ะว่าแล้วมือมาชัวร์
คนชอบหนังผี
รถขับแล้วใจเย็นๆก่อนนะคะ
เหตุผลอะไรที่มันต้องอยู่ที่นี่
ลั่นทอมเขียนพินัยกรรมเอาไว้ ถ้าเกิดเราอยู่กับศพได้ครบหนึ่งร้อยวัน
อ่ะ
ใช่ไหม
ทุกอย่างจะเป็นของเรา
เริ่มบอกแบบ
อืม
ทำไม
ข้อ
เริ่ม
ลั่นทมต้องให้พี่มาเผาศพมันตั้งร้อยวัน
จำข้อจำกัดว่าเฮ้ยมีตรงนี้นะเออ
ตายไปแล้วจะรู้อะไรได้
เริ่มบอกทริคมานิดนึง
ลั่นทอมเขาน่ากลัวกว่าที่รถคิดเยอะมาก
เออ ว่าจะเอาสมบัติเขาแหละ
เออ
พี่ชีพค่ะ วาดรูปให้รถหน่อยได้ไหมคะ
นี
วาดรถ่ให้สวยที่สุดเลยนะคะ ชีพที่
ก็ร้ายเหมือนกันนะ
เผาว่ะ
ทำให้เธอต้องมีคนอื่น
เผา
ก้อยนี่ก็ร้ายเหมือนกัน
เออ เผาตัวรันทมเลยเว้ย
ชีวิตของพี่ พี่มีแค่เธอเพียงคนเดียว พี่ทำทุกอย่างเพื่อเราสองคน
อื้อหือ
พี่ขอแค่เธอมีพี่แค่คนเดียวได้ มันยากมากเลย
มันยากมากไหม
รถรู้ไหม คนเราอ่ะมักจะเลือกบางสิ่งมาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปเสมอ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
มี jump scare ด้วย
พี่ให้โอกาสเธอมาหลายครั้งแล้ว แต่เธอก็ยังทำอีก
ไม่ชอบว่ะฉากฉากเมื่อกี้
ทำไมอะ
จากทีวีอ่ะ จากในทีวีโผล่มา
ทีวีหรือภาพ
เดินมาด้านนอกเออไม่
ในในเป็นภาพภาพวาดหรืออะไร
เออเออไม่ภาพก็ทีวีเมื่อกี้
อ๋อ
ชอบว่ะ อืม ภาพสวย
อื้อหือ
สารคนเป็น
รู้เลย รู้เลย
มือมาเลย
เฮ้ยมันหลายมือเลยว่ะ
ตราบใดที่ฉันยังอยู่ เขาก็จะกลับมาหาฉันอยู่ดี
นี
โอ้โห
่ ยี่สิบสี่เมษา ใกล้ละ ใกล้ละ
สิ้นเดือนนี้นะ
สิ้นเดือนนี้
เรื่องนี้นี่ก้อยน่าจะแบกกับนุ่น
อืม เออ จริง
<laughs> แบกหลังแอ่นเลย
น่าดูเหมือนกันนะ เอาจริงอะ
มันก็น่าดูแหละ
เออ
แต่พี่ไม่เคยดูไอ้นี่มาก่อนเลยอะ
มันเป็นละครมาก่อนไง
เออ ไม่เคยดูเอ้ยอาจจะเคยดูแต่มันมันนานแล้วนะ
ละครแล้วก็ค่อยมาทำหนัง
เป็นสิบปีแล้วว่ะ
มันเป็นละครนานแล้วอืม ผมยังไม่รู้ ยังจำไม่ได้เลยว่าเคยดูหรือยัง หรือว่าไม่รู้ หรือว่ายังไม่เคยดู
ช่องเจ็ด
ใช่ละครอ่ะ
เออแล้วนี่ช่องคือเหมือนช่องเจ็ดเอากลับมาทำเป็นภาพยนตร์
เออ ภาพยนตร์
เออ แต่ผมว่ามีมีบางซีนนี่คือดูน่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ ดูหลอนเลยนะ
แล้วก็เอออย่างแบบที่เดินแบบ
เออ เมื่อกี้
ข้ามมาเป็นในชีวิต
เมื่อกี้มันมีฉากหนึ่งอะ เห็นว่าไม่อยู่ในทีวีก็อยู่ในรูปภาพอะ แม่งจากจากในรูปเว้ย แล้ว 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 แล้วภาพ แล้วผีเดินเว้ย แล้ว แล้วอยู่ดีก็โผล่มาจากออกหน้าต่างมาเฉยเลยนั่นแหละเอ้ย
เออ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  เออเออมันมัน
ชอบว่ะฉากเนี้ย
เออ
สวย
เนาะไอเดียดีไอเดียดีเพราะว่าบางท
เออไอเดียดี เอีอ
การหลอกผีอ่ะมันควรมีอะไรใหม่ๆบ้าง
อืมใช่ ไม่ใช่แบบมา jump scare ตึมต่ำตึงตัง
อ่ามาจำตุ่มต่ำมาโผล่ตรงนั้นโผล่ตรงนี้อะไรมันควรจะแบบเฮ้ยมีซีนที่มันน่าจดจำหน่อย
มัน เออ ใช่
เออ อันนี้ก็เท่ดี อันนี้ก็ไม่ ไม่ไม่ค่อยเห็นในหนังไทยเท่าไหร่
เออไม่ใช่ เออ
เฮ้ย จากภาพวาด พอกล้องเคลื่อนไปเนี่ย ก็จะเป็นแบบ
มัน มันจะมีเหมือนจำเรื่องนั้นได้ไหม
อืม
อ่า ไม่ใช่เดินนันน่าจะคอนจิคอนจิลิงมาจากภาพวาดอะอยู่ดีก็มีเงาโผล่มาไงเงาดำๆโผล่มาปุ๊บกลายเป็นเดินนันโผล่มาปึ้งเฉยเลยเออน่ะ
อืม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  เออเออ มันควรจะมีเทคนิคการหลอกอะไรที่แบบว่า
เออ เหมือนเหมือนเหมือนประมาณนั้นอ่ะ
ดูเหนือชั้นนิดนึงเนาะ
เออ
เพราะคนมันก็เริ่มจับทางได้แล้ว
ใช่
คือหันไป เอ้ย ไม่ผีก็อยู่
เออ
อยู่ข้างๆตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมัน
เออนั่นแหละ
อาจจะไปหลอกจังหวะที่สาม จังหวะหนึ่งกับสองไม่หลอกอะไรเงี้ย
อืม เออ
หรือว่าจังหวะนี้เหมือนจะหลอกแต่ไม่หลอก
เออ
เออ ก็ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่กระแส
กำลังมานะ
เออ กระแสดีมาก
อากาศดีมากกำลังแบบคนกำลังน่าสนใจเลยว่าน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบในเดือนเนี้ยเมษาเนี่ยอาจจะมีคนไปดูเยอะ
อืม อืม ใช่เดือนเนี้ยผมบอกว่าหนังไทยดีๆเพียบเลยนะไล่ตั้งแต่นั่นน่ะ
เออ เยอะมาก
เอ่อ
เอ่อ
พระ พระแท้
พาแกะพาแทคนเก๊พาเท
เออ
พาเทคนแก่อุ้ย
เอ้ย ไม่ใช่
<laughs>
แล้วก็หนังพี่เต๋อ
เออไม่เตยอีก
เออ กระแสดี แล้วก็อันนี้ก็มาสุสานคนเป็น
อืม
คือแบบว่าเป็นเดือนแห่งหนังไทยที่แบบน่าสนใจเลย
อืมใช่ อืมน่าสนใจเยอะอยู่
เออแล้วผมดูก้อยแสดงดี
อืม
ก้อยแสดงเป็นบทบาทแบบออกร้ายๆหน่อย
จริง จริงๆก้อยเขาก็แสดงดีมาละหลายเรื่องนะ
อ๋อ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 
เออโอเคเลยอะการการแสดง
แต่บทเนี้ย เป็นแบบแย่งชิงมีความเป็นร้ายๆหน่อยเออ
เออเป็นเป็นตัวร้ายอะเป็นตัวร้ายอะ
จะ
เป็นนางร้ายอะ
ของของฉัน เขาเผาต้นลั่นทมเลยอ่ะ
เป็น เออไอ้เหี้ย
ฉันไม่ชอบก็คือเผาเลยไม่ปรึกษาอะไรเลยวะ
โคตรดุ <chuckles> โคตรดุอะเผาแม่งเลย
<laughs> เนาะ พลังแห่งผู้หญิงที่แบบว่าเฮ้ยถ้าสิ่งนี้ไม่ถูกต้องหรือสิ่งนี้ฉันไม่ชอบนี่ฉันจัดการหมด
เออ อืม ก็ ใช่
เออเหมือนมาดูแบบว่าผู้หญิงสู้กันนะ ในเรื่องนี้
ก็จะเอาคืนไง
ผู้หญิงที่เป็นผีแล้วก็ผู้หญิงที่เป็นคนอ่ะ
เออ ก็
ก็ต้องติดตามชม
ใช่ต้องติดตามชม
นะ สุสานคนเป็นวันที่เท่าไหร่นะคุณแชมป์
ยี่สิบสี่เมษาใครที่เป็นแฟนคลับพี่นุ่นก้อย
โอเค อุ้ยไม่ได้เล่นนานแล้วพี่นุ่นน่ะ
เออก็ไปติดตามชมกันได้ทุกโรงภาพยนตร์
ถ้าเป็นเป็นหนังนี่เรื่องล่าสุดนี่คือที่ดังๆเลยอ่ะ
ของ
อยากกลับบ้านอะไรอ่ะ
ของใคร อ๋อใน Netflix นะ
เออ
เออใน Netflix
อันนั้นผลผลตอบรับก็ดีนะพี่นุ่นน่ะ
ของของพี่นุ่นเนี่ยเฮ้ย มีคนดูเยอะนะเออ
เออดูดูเยอะเลยแบบว่า
ใช่เล่นดีด้วย
เล่าเป็นแบบหลายไทม์ไลน์หลายช่วงเวลาเออ
อืมย้อนเวลาไปมามามา
เนาะ
ใช่
ก็เรื่องนี้นะครับก็ต้องติดตามชมนะ
นะครับ
เข้าแล้ว ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วยังไม่เข้าแต่ใกล้ละ
อ๋อใกล้ละ
ใกล้ละใกล้เข้าแล้วยี่สิบสี่เมษา
ใกล้ละใกล้คลอดละโอเค